เอ้ยเอาให้นั่งอยู่ในเตียงนี่ถ่ายวิดีโอแล้วเด้อยาย
ฮะ
จำได้บ่นี่ถ่ายวิดีโอให้แล้วสิได้ส่งให้พี่น้องเบิ่ง
แน่
ยาย
ตาย
เก้าสิบสองปีแล้ว
หัว
ห่วยจังไดซื้อจังไดยาย
ซื้อ
ลูกหลานสิได้ฮู้ซื้อจังได
ก็ซื้อมานี่
เออ ยายเก่งมากเลย ชื่อมณี
เออ
โอ้โหยอยู่กับไผซุมื้อ
หือ
อยู่กับผู้ใด
ไผเนาะ
อยู่กับไผยายมณีอยู่กับไผ
อยู่กับไผ
ลูกสาวหลาชื่อจังได ลูกสาวหลาชื่อจังได
บ่ฮู้เลยเนาะ
ห่วยไปจำบ่ได้หนึ่งคือ
จั่งใดจำมันจำบ่ได้
คือฮู้ชื่อเจ้าของว่าชื่อยายมณี
นั่นน่ะ
ฮะ
หือ
คือฮู้ชื่อเจ้าของว่าชื่อยายมณี
<laughs> ก็นั่นว่ะ
อ้าว ว่าจังไดอย่าว่าจังซั้น ว่าจังซั้นได้จังไดจำให้แม่นๆแหน่แหม